สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะต้อนรับเข้าสู่ Overhorn Sound บางกะปิ Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับนี่เลยค่ะ เจ้าตัวรถนะคะ Yaris Ativ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ อยากอัปเกรดนะคะ ชุดระบบเครื่องเสียงให้ไพเราะมากขึ้นนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะสำหรับชุดระบบเครื่องเสียงในรถ Yaris Ativ นะคะ ก็อยู่ทางด้านหน้านี้แล้วค่ะ โดยชุดลำโพงนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยชุดลำโพงคู่หน้านะคะ เป็นชุดลำโพงของ jbl มาในรุ่น Club Series เช่นกันค่ะ มาในรุ่น jbl Club หกศูนย์สอง ซี ค่ะ โดยเป็นลำโพงแยกชิ้นนะคะ ส่วนชุดลำโพงคู่หลังค่ะ ก็ยังเลือกใช้เป็นชุดลำโพงของทาง jbl นะคะ ในรุ่น Club หกสองสอง ค่ะ เป็นชุดลำโพงแบบแกนร่วมนั่นเองค่ะ และนอกจากชุดลำโพงคู่หน้าคู่หลังนะคะ คันนี้ค่ะยังเสริมตัว bass box นะคะของทาง Alpine ค่ะ ดอกขนาด แปด นิ้วนะคะ ให้เบสที่หนักแน่นแล้วก็นุ่มนวลด้วยค่ะ เดี๋ยวการติดตั้งทั้งหมดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะ สำหรับงานติดตั้งชุดประตูทางด้านหน้านะคะ ก็ติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยคันนี้นะคะเลือกใช้ damp copper สีเงินตัวนี้ค่ะ จะช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกนะคะทำให้บรรยากาศการฟังเพลงภายในรถของเรานะคะ เงียบแล้วก็ได้ฟังเสียงเพลงที่ไพเราะมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะคันนี้ก็ยังเสริมในส่วนชุดลำโพงใหม่ค่ะ มาในรุ่นของทาง jbl รุ่น Club Series เช่นกันค่ะ โดยตัววูฟเฟอร์นะคะก็จะติดตั้งไว้ตำแหน่งเดิมนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้อย่างลงตัวนะคะ โดยไม่ต้องไปดัดแปลงใดๆในตัวรถด้วยค่ะ และก็ส่วนชุด tweeter นะคะ ก็จะติดตั้งไว้บริเวณด้านบนตำแหน่งเสา A ของรถ Yaris คันนี้กันค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวทางช่างนะคะ ก็จะนำแผงประตูของเจ้าตัว Yaris Ativ คันนี้เข้ามาประกอบกับค่ะ สำหรับชุดประตูทางด้านหลังในรถ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะคะ คันนี้ค่ะได้อัปเกรดชุดลำโพงนะคะ เป็นชุดลำโพงแกนร่วมนะคะ มาในรุ่น Club Series เช่นกันค่ะ ก็ติดตั้งเข้ากับช่องตำแหน่งเดิมในตัวรถรุ่น Yaris รุ่นนี้ได้อย่างลงตัวเลยนะคะ และคันนี้ค่ะยังเสริมตัว damp ตรงนี้นะคะ หน้าลำโพงค่ะทำให้เสียงผู้โดยสารทางด้านหลังนะคะ ได้ฟังเสียงที่ อัดแน่นและก็ไพเราะมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ และนอกจากนั้นยังไม่พอค่ะ นอกจากได้เสียงเพลงที่ไพเราะแล้วนะคะ คันนี้ค่ะยังเสริมส่วนแผ่นสีเงินตัวนี้ค่ะ เป็น damp ของทางค่าย Copper นะคะ ตัวนี้ค่ะจะช่วยอุดรูรั่วต่างๆนะคะ บริเวณแผงประตูทางด้านหลังด้วยเช่นกันค่ะ ระบบเครื่องเสียงในรถ Yaris Ativ นะคะ ก็ถูกติดตั้งในรถคันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมค่ะ เสียงจริงในรถคันนี้กันเลยค่ะ
Her hair is hollow gold, her lips sweet surprise. Her hands are never cold. She's got Bette Davis eyes to turn her music on. You won't have to think twice. She's pure as New York snow. She's got Bette Davis eyes. And she teases you, she unease you, all the better just to please you. She's precocious, and she knows just what it takes to make a pro blush. She got Greta Garbo, stand up.
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดเครื่องเสียงในรถ Yaris Ativ คันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าฟังได้บรรยากาศภายในรถและก็เวทีเสียงต่างๆ ถ่ายทอดออกมาได้อย่างลงตัวเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบในเรื่องของเสียงเพลงค่ะ อยากอัปเกรดชุดระบบเครื่องเสียงนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่ร้าน Overhorn Sound บางกะปิได้เลยค่ะ ร้านนะคะตั้งอยู่ที่ปากซอยถนนเสรีไทย สามสิบสาม ค่ะ หรือสามารถติดต่อสอบถามมาที่ Line at overhorn ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ